เรื่องจริงผ่านจอ
นำเสนอเรื่องจริงโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ หมูไก่ไข่เบทาโกร ช่วงเวลาตี 4ของวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ ในขณะที่ทุกคนกำลังจดจ้องอยู่กับการเล่นเกม และการท่องโลกอินเทอร์เน็ตอยู่นั้น ที่ร้าน KC ออนไลน์ จู่ๆก็มีลูกค้าที่ไม่ได้รับเชิญย่างกรายเข้ามาในร้าน
ตกใจเลยอะทำอะไรไม่ถูก
ก็ช็อกครับ
ชายสองคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตและก็สวมหมวกกันน็อกปกปิดใบหน้า เดินเข้ามาในร้านและลงมือก่อเหตุ โดยที่ทุกคนไม่ทันระวังตัว
เขาเอาปืนมาคนละกระบอกค่ะแล้วก็มาจี้แต่นี่เป็นคนที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยก็โดนคนแรกเลย
คนร้ายตรงไปยังเคาน์เตอร์เก็บเงินพร้อมกับบังคับให้เจ้าของร้านส่งเงินให้
เอาปืนมาจ่อหัวค่ะเขาก็บอกว่ามีอะไรเอามาให้หมด เขาก็เอากระสอบสีขาวค่ะที่เขาเอามาเตรียมไว้อะแล้วเขาก็ยื่นมาให้แล้วหนูก็เอา เงินใส่กระสอบให้เขาไป
เมื่อได้เงินของทางร้านไปจนหมดแล้ว คนร้ายก็พุ่งเป้าไปยังทรัพย์สินของลูกค้าในร้าน ลูกค้ารายหนึ่งหันไปมองหน้าคนร้ายจึงถูกทำร้ายร่างกายเข้าอย่างจัง
อยู่ก็มาทุบหัวเอาปืนมาตบอะครับตบหน้าที่น้อง คนหนึ่งที่นั่งอยู่ใกล้ๆกัน ครับแล้วก็มาเอาทรัพย์สินของคนที่อยู่นั่งในร้านตอนนั้นไปหมดทั้งหมดเลย
โดยปกติลูกค้าที่มาใช้บริการในร้านเกมก็จะพกโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์นาฬิกาและเครื่องประดับติดตัวมาด้วย คนร้ายจึงอาศัยโอกาสนี้กวาดทรัพย์สินต่างๆของลูกค้าทุกรายใส่ถุงใบใหญ่ที่เตรียมมาไปจนหมดเกลี้ยง
ได้ยินแค่บอกว่ามีอะไรส่งมาให้หมดอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนั้นก็คงต้องยอมอะครับคงไม่สู้เพราะว่าก็เห็นแล้วว่าเขาก็มีอาวุธเนาะ ก็ไม่สู้อะไรครับก็ยอม
เขาคุมอยู่เลยนะ คือเขามาสองคนแต่เขาคุมคนได้ทั้งร้านเลยอ่ะ คือเขาแบ่งกันเขาหน้าที่คือเขาเป็นคนที่เขาชำนาญเอาง่ายๆคือเขา ไม่ใช่โจรกิ๊กก๊อกเลยอ่ะ
เมื่อกวาดของมีค่าไปจนหมด คนร้ายทั้งสองรายจึงหลบหนีไปพร้อมกับจักรยานยนต์ของเจ้าของร้านที่จอดอยู่ด้านหน้า รวมมูลค่าทรัพย์สินที่เสียไปในคืนนั้นกว่า 100,000 บาท
คงรู้ลักษณะ การเป็นไปของร้านเกมดีอาจจะเคยเข้า เล่นเกมบ่อยๆว่าดึกๆแล้วเนี่ยก็จะมีคนเล่นเกม แต่เพียง เล็กน้อยแล้วก็ไม่ได้สนใจโลกภายนอกตั้งหน้าตั้งตาเล่นนะครับก็ ใครจะเข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้ตัวพอรู้ตัวก็จวนตัวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วมันก็มีการสุ่มเสี่ยงที่จะถูกคนร้ายชิงทรัพย์ได้ง่ายนะครับ ถ้าทำเลที่เราเปิดอยู่เนี่ยมัน ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับก็ควรจะปิดล็อกประตูเสีย และเปิดรับเฉพาะคนที่เรารู้จักก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ
หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นทางร้าน KC ออนไลน์ ก็เพิ่มความระมัดระวังและการรักษาความปลอดภัยเพิ่มมากกว่าเดิมอีกหลายเท่า
ทุกวันนี้ก็เวลากลางคืนก็ล็อกประตูเลยอ่ะก็เขียนป้ายติดไว้อยู่ว่าเวลาใครเข้าออกตอนกลางคืนอ่ะให้ล็อกประตูกระจกด้วยเพราะว่ามันช่วยป้องกันได้ค่ะ เพราะว่าตอนที่เขามาเนี่ยไม่มีอะไรล็อกเลย
แม้คนร้ายจะทำการอุกอาจและใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุแต่โชคยังดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายร้ายแรงต่อชีวิต ทั้งนี้ก็เพราะผู้ที่อยู่ในร้านเกมต่างไม่ได้ต่อสู้และยอมยื่นทรัพย์สินให้คนร้ายแต่โดยดี
ครับก็ถ้าเป็นนาทีนั้นก็คงต้องยอมเขาไปก่อนนะครับก็ มาแล้วค่อยมาหาทางแก้ที่หลังดีกว่าไปสู้ตอนนั้นอาจจะโดน อะไรมากกว่านี้ก็ได้ครับผม เลยไม่เป็นไรไงครับ
ตังค์หมื่นกว่าบาทมันไม่คุ้มอะค่ะถ้าเราจะสู้มันไม่คุ้มกับชีวิตเราเลยอะ
ผ่านไปกว่า1 เดือนแล้วแต่คนร้ายทั้งสองก็ยังคงลอยนวลอยู่สิ่งที่เจ้าของร้านทำได้ดีที่สุดก็คือแชร์ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลงทางโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้แก่ผู้ประกอบการร้านต่างๆที่ต้องเปิดในเวลาค่ำคืน แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเจ้าหน้าที่จะสามารถนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้